อาลัยเสนาโค้ก สมชายเปรมประภาพงศ์ พิธีกรรายการดังอย่างยุทธการขยับเหงือก ที่แฟนๆในยุค เก้าสิบ รู้จักกันดี จากไปอย่างสงบหลังจากป่วยด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย ผลงานที่สร้างชื่อเสียงคือรายการยุทธการขยับเหงือก ที่เสนาโค้กเคยเป็นพิธีกรนั้น เป็นรายการวาไรตี้โชว์แนวตลก ออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นรายการที่สร้างความสนุกสนานเป็นอย่างมาก และพิธีกรชายทุกคนมีฉายาขึ้นต้นว่าเสนา ซึ่งย่อมาจากเสนาธิการ บุคคลที่เรารู้จักกันดี เช่น เสนาหอย เสนาลิง เสนาเปิ้ล หรือเปิ้ลนาคอน เสนาโนต หรือโนตอุดม และพิธีกรหญิงทุกคนจะมีฉายาขึ้นต้นด้วยว่า เลขา ซึ่งย่อมาจากเลขานุการ ที่เรารู้จักกันดีคือ เลขาแหม่ม หรือหนูแหม่มสุริวิภาเป็นต้น ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในยุคนั้น จนหลายคนเฝ้าติดตามรายการอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชื่อเสียงของพิธีกรทุกท่าน เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ต่อมารายการได้ปิดตัวลง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากออกอากาศมานานถึง เก้า ปีเต็ม เสนาโค้กได้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลาถึง หก เดือน ก่อนจากไปอย่างสงบในช่วงเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกาของวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุรวม หกสิบสอง ปี ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆรายการ ได้เข้ามาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก อาทิ หนูแหม่ม หรือเลขาแหม่มที่เคยถ่ายรายการเดียวกันกับเสนาโค้ก ได้โพสต์ข้อความผ่าน Instagram ส่วนตัว อาลัยถึงการจากไป เสนาลิงก็ได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจกับครอบครัวเสนาโค้ก ผ่าน Instagram ส่วนตัวเช่นกัน และอีกหนึ่งท่านก็คือเสนาเปิ้ลได้โพสต์ข้อความรำลึกความหลังที่มีต่อเสนาโค้ก และลงท้ายด้วยข้อความอาลัย ถือว่าเป็นหนึ่งความสูญเสีย อดีตพิธีกรที่เคยสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนไทยในประเทศ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวเสนาโค้กณที่นี้ด้วยค่ะ